ครับตอนนี้เราก็มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราแก้ปัญหาเสร็จนะครับ แล้วก็มี มีช่องนะครับ ช่องสำหรับการชำระเงินนะครับ ก็คือใส่หมายเลขบัญชีนะครับ ตอนนี้ก็โผล่มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มา กรอกไปพร้อมๆกันนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ นะครับ ก็จะโชว์มานะครับ รหัสผู้ รับเงินนะครับ ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชีธนาคารนะครับ ชื่อบัญชีธนาคารนี้ก็คือน่าจะเป็นชื่อเรานะครับ ชื่อเรา ชื่อในบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่ทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะใส่ชื่อชื่อของเราเองนะครับ แล้วก็ ชื่อธนาคารนะครับ ชื่อธนาคารของผมก็จะเป็นออมสินนะครับ ออมสินก็ ออมสินก็จะเป็น Government นะครับ Saving Bank นะครับ เดี๋ยวช่องบนเอาไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมาใส่ชื่อตัวเอง ส่วนมาช่องของ Swift Code นะครับ Swift Code นี่ก็คือ เราไปหาที่ Google นะครับ เข้าไปที่ Chrome หรือว่า Google นะครับ พิมพ์คำว่า Swift Code ของธนาคารต่างๆนะครับ พิมพ์ชื่อธนาคารนะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นมานะ อันนี้ของผมก็เป็น ธนาคารออมสินนะครับ Swift Code ก็จะเป็น G S B A T H B K นะครับ ก็จะเป็น Swift Code ของธนาคารออมสินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชีของเรานะครับ อันนี้ก็มาใส่ชื่อของเราก่อน เดี๋ยวขออนุญาต พิมพ์ข้างนอกนะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ชื่อเราเรียบร้อย แล้วก็ ชื่อบัญชีธนาคารเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ Swift Code แล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับ อันนี้หมายเลขบัญชีก็จะเป็น ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่หมายเลขบัญชี ขออนุญาตเบอร์นะครับ ก็ตรวจทานให้เรียบร้อยนะครับว่า หมายเลขตรงกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวขอตรวจทานแป๊บนึง ก็โอเคครับ แล้วก็เขาจะให้พิมพ์หมายเลขบัญชีอีกครั้งนะครับ นี่ก็พิมพ์ไป นี่ก็ขอเบอร์อีกเหมือนเดิมนะก็โอเคนะครับ อันนี้ก็เขาก็บอกว่าจะเขาก็บอกว่าตั้งเป็นวิธีการชำระเงินนะครับ อันนี้ก็กดบันทึกแล้ว นี่ก็กดบันทึกเลย เนี่ยครับก็เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะขึ้นคำว่าโอนเงินผ่านธนาคารไปยังบัญชีธนาคาร แล้วก็ dot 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 ไว้นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยเลขบัญชีธนาคารเรานะครับ ก็โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับ ได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับ งานเกี่ยวกับงานซ่อมสร้างนะครับ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ Youtube รอรับเงินอย่างเดียว